ครับตัวนี้เป็น convoy c8+ ตัวนี้อาการคือเปิดไม่ติดน่าจะทำตกนะครับ พอตกแล้วปุ๊บ ตัวนี้จะหลุด เดี๋ยว หาปากกาคีบ หายไปไหนเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้ก็ได้ครับ บริเวณนี้ครับ ตรงนี้หลุดซึ่งตัวนี้ ไม่ใช่แหวน ที่แถมมากับ convoy นะครับไม่รู้เป็นแหวนของอะไร แต่น่าจะมีช่างโมมาให้อีกรอบหนึ่งครับ แหวนแหวนบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นแหวนแล้วเขาก็เชื่อม ตะกั่วติดมาเลย ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องเป็นแหวนมันเป็นแบนๆแล้วก็ขันน็อตไอ้ขันยึดติดแต่นี้จะเป็นแหวนแบบแนวตั้ง แล้วก็ บัดกรีตะกั่วยึดแล้วก็ขันเข้าคือใช้งานได้ครับแต่ตอนตกน่าจะกระแทก กระแทกแล้วหมุนกลับเนี่ยผมขันแน่นขันกลับไปคืนแล้ว หลอดก็จะเป็น เอส เอฟ ที สี่สิบ ครับตัวนี้ จำไม่ได้แต่ฐานหลอดใหญ่แต่สีไม่เหมือนของผม ก็ไม่มั่นใจ ส่วนตูดเขาสปริงตัวนี้อ่า บายพาสหรือยังไม่รู้ บายพาสสปริงหัวท้ายแล้วครับบายพาสสปริงหัวท้ายแต่ ฟลักเยิ้มนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ น่าจะมองไม่เห็น ฟลักที่ตูดสปริงเยิ้มนะครับเป็นครีมฟลักเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดให้ เป็นสีฟ้านะครับที่ฝาสีน้ำเงินก็ไม่รู้เมื่อกี้ตูดสปริง ทีนี้ผมได้ ขันแล้วแต่ยังไม่ประกอบไปใช้ได้หรือเปล่า เราจะประกอบไปพร้อมกัน เดี๋ยวพอเปลี่ยนแล้วผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับพอเปลี่ยนหลอดใหม่ ถอดฐานรองสีขาวๆนี่ออก แล้วก็ใช้เทปกันความร้อน มาโปะแทน ตรงนี้ครับกันไว้ จะได้แสงที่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 สวยขึ้น น่าจะใช้งานสมบุกสมบัน <laughs> กระบอกนี้ เต็มที่เลย ดีครับแบบนี้ชอบล้างชอบซ่อมครับ แบบของใหม่ๆมาไม่กล้าจับกลัวมันจะพัง ผมใช้ เว็บเว็บเซลสามพันมิลลิแอมนะครับ เค สามสิบ สิบห้า สิบห้าแอมป์ ตรงนี้นะครับ ลองใส่มาเวลาใส่ก็อย่ากระแทกแรงครับ บอดค่อยๆใส่ หมุนหาล็อก ไฟติดแล้วเมื่อกี้ไฟไม่ติดไฟสีน้ำเงินสวย อุ้ย ลั่น ดีนะไม่ใช่ปืน ไฟฉายมีการลั่นนะ โอเคครับไฟติดเปิดครับ หนึ่งติดแล้วนะครับ เอาไฟติดระดับเดียวหมดเลย ถ้าไฟติดระดับเดียวแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ driver พัง หรือไม่ก็ไปตั้ง group mode ใหม่มาครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ตั้ง group mode เอา ตั้ง group mode ก็ไม่ได้ ฮ่าฮ่า ผมมีวิธีแก้ครับ ในการเช็คอาการเบื้องต้นว่าเวลาไฟฉายตกแล้ว ตูดพังหรือว่า driver พัง นี่ครับ หาสายตรงนี้มาครับ สัมผัส ตรงนี้ เทคนิคพื้นฐานแล้วก็ เอามือกดให้เป็นนั่นนะครับ แตะดูหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่า แบบนี้แปลว่า driver เฟิร์มแวร์มีปัญหาครับ driver ต้องเปลี่ยน โอเคครับ ติดครับแต่ driver พัง เดี๋ยวผมจัดการให้ ผมมี driver น่าจะรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ แล้วผมมีเยอะมีมีเยอะอย่างนี้ แต่ตัวนี้ผมไม่ใช้ ตัวนี้เป็นแบบธรรมดาไม่โมมันไม่แรง แค่ตัวนี้ครับ เหลือสามตัว แล้วก็เพิ่มเฟด บัตรกรีวงจรนี้ใหม่ครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ บัตรกรี เอาเฟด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 อยู่ไหน เฟดอยู่นี่นะครับ เชื่อมลายวงจรใหม่ให้ครับ หรือถ้าประหยัดตังก็ ใช้ตัวนี้ครับ เอ เอ็ม ซี เจ็ดหนึ่งสามห้า เอาหายไปไหนแล้วไม่รู้ หลุดหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ก็ต้องรอของก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ